สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้ก็จะ มาจับอึ่งอีกแล้วครับพี่น้องกำลังลงครับพี่น้อง นี่นี่ห้องออดกอดอยู่ตัวนึงครับพี่น้อง แต่ว่าเสียงบวกอยู่ทางหน้าห้องแห้งอยู่พี่น้อง ตัวนึงห้องออดกอดอยู่พี่น้อง ตัวนึงครับผม กำลังลงมากครับพี่น้อง อึ่งกำลังลงเนาะครับ พี่น้องตัวนึงครับผม กำลังข้ามถนนครับ อึ่งปากขวดเนาะครับนี่พี่น้อง โอ้นี่เลยครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้เสียงมันห้องอยู่ทางพุ่นเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมตามเสียงก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวหอดบอยัง ไทยมังอีกเทนนึงเนาะครับเนาะ นี่ขี่มาตามหนูผมพี่น้องเต้นตัวนึงเต้นย้อยไปแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องพาจับอึ่งห้องครับผม ฝนหยุดแล้วครับพี่น้องอึ่งกำลังลงครับพี่น้อง ครับผม ตัวนึงครับพี่น้อง โอ้โหโกกากาอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม อึ่งผูครับพี่น้อง ครับผม โอ้โกกากาโกโกกากาอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยตกไปแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอึ่งห้องนะครับ กำลังลงครับพี่น้องกำลังลง ห้องแตกสวดอยู่ครับ โอ้ โหจับโชว์ดูจับโชว์ เอฟ ซีดูโอ้ย นี่แหละครับตัวหนึ่งนะเวียนนี่ไปแล้วครับผม คุณครูหนึ่งพี่น้อง
เมียมันอยู่ไหนน่ะ
คุณครูหนึ่งครับผม ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยไปซ้ำ ครับพี่น้องครูหนึ่งครับผม นี่แหละครับครูหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้องครูหนึ่งนี่ครับพี่น้องเข้าคู่แล้วครับกำลังลงมาเนาะครับ ครับพี่น้องสองตัวครับพี่น้อง เห็นมากพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้องเห็นตัวหัวปูตัวนึงครับพี่น้อง ครับผม กำลังลงมาครับพี่น้อง ครับพี่น้องตัวนึง ตัวนึง กำลังลงมาครับพี่น้อง ครับพี่น้องตัวนึง โอ้ยอย่างหน่อยครับผม ตัวนึงพี่น้องเห็นแต่หัวอยู่ เห็นป่ะพี่ นี่คู่หนึ่งพี่น้อง เห็นไหมครับผม ตัวนึงพี่น้อง เห็นแต่หัวกูดูอยู่พี่น้องเห็นไหม โอ้อึ่งไข่พี่น้อง พี่น้อง เห็นแต่หัวผู้หลูเลยครับผม อึ่งไข่นะครับ ก็จับ จับได้เป็นต้องคุยแล้วครับพี่น้อง เข้ามาที่หลังเพิ่นเนาะครับ นี่ครับคูหนึ่งพี่น้อง นี่ คูหนึ่งพี่น้อง ตัวนึงพี่น้อง คุกยุกคุกยุกมากครับ หุ่นตัวนึงพี่น้อง คุกยุกคุกยุกพี่น้องหุ่นตัวนึงตัวนึงครับผม ตัวเมียพี่น้อง มีไข่นะครับ พี่น้องคูหนึ่งพี่น้อง พี่น้องตัวหนึ่งครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้อึ่งไข่พี่น้อง ผมครับผมสามตัวเลี้ยงกันเลยครับพี่น้อง ผม ผมตัวนึงพี่น้อง พี่น้อง อืม สี่ตัวเลยพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง พี่น้องลงแล้วพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ไข่พี่น้องตัวนึงไง ตัวนึงแดงเข้าไปนี่พี่น้อง ขึ้นหัวแล้วพี่น้องนี่ อืม ตัวนึงพี่น้อง นี่พี่น้องคู่นึงครับผม ลงมาลำลำไหลพี่น้องตัวนึงครับผม ผมได้ยินเสียงกันเนาะครับ พี่น้อง มันได้ยินเสียงหมูในถุงปุ๋ยห้องมันก็มาเนาะครับ โอ้ยแม่ไข่เลยพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะครับเนาะ ธรรมดาล่ะครับผม ย่างหาน้ำหลองน้ำพี่น้อง มันอยู่น้ำหลองน้ำเนาะครับเนาะ หลองน้ำไหลเนาะครับ พี่น้องตัวนึงครับผม ตัวนึงครับผม เห็นปะ เวียนทางไหนนะเวียนน่ะ เวียนน่ะ
จากแทนที่เราจะได้จอดนี่กันนะ
ลงกันนี่นะลงอยู่นี่
นะ
รถจอดทางไหนบุพุ่นถึงเลยบุ
แล้วจอดทางไหนมันลงทางมัน
เออลงทางอันนี้ข่อยนี่นะ ได้หลายปะ
เดี๋ยว
นี่ครับผมคูหนึ่งครับพี่น้อง เขาคู่กันเนาะครับ เขาคู่กันพี่น้อง คู่หนึ่งพี่น้อง ตัวนึงมันลอยมากพี่น้อง มันยินเสียงกันนะครับ ตัวนึง มาพี่น้องมา โอ้ หลายไข่เลยครับพี่น้อง อึ่งยางพี่น้อง โอ้คู่หนึ่งพี่น้อง ครับผม โอ้ย สองคู่เลยพี่น้องโอ้ย คู่นึงครับผม สองคู่เลยครับ สองคู่เลยพี่น้อง ใส่หากใหม่นะครับ อึ๊บโอ้ย สั่นแนงหน่อยเด้อพี่น้อง ไม่ดีมันอยู่น้ำฟังนะครับนี่ พี่น้อง นี่ครับ โอ้จะว่ากันเด้อพี่น้องอย่าดราม่าเด้อครับผม หาอยู่หากินคือว่าละ มันเข่าคู่แล้วพี่น้อง หามึงดีๆน้ำขังนะครับ มันอยู่น้ำขังฟังน้ำนะครับ
ยางด้วย
นี่อึ่งยางน้ำมันเลย
ว้าวล่วงเอาตัวเอา
ยังเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มา มันโดดไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โดดนั่นนั่นนั่นตกลงหัน
ไหน
นั่นนั่นนั่น
ไหนไหนเออ
ว่าท่านเขา
อันน่ะไอ้ดอก ได้มันรอดไต่อึ่งอยู่
ไต่มาทางไหนเนี่ยนั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งอ่ะ
ไหน
นี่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 เหยียบเหยียบ
เนี่ย
โอ้
นอนทั้งล่าง
ย
เอามันคือออกได้วะ
โอ้ย บ่แม่นมันหนอบอยู่นี่เอง เออ
แม่นบ่
แม่น <laughs> อยู่บวกนี่เขาเอาไปบักหลายสัน เออมันจะนั่งอยู่น้ำมันมันท่านลง ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โดดกัดกันแล้วพี่น้องพี่ นี่ตัวนึงครับผม โดดโค้มกันครับพี่น้อง โอ้ตกตกตกโอ้ หลักทุเล่ครับผม โอ้คนเต็มเลยพี่น้อง คนกำลังลงมาแล้วครับพี่น้อง ไป ครับพี่น้องตัวนึงครับผม พี่น้องมาแล้ว นี่ไงพี่น้องตัวนี้ โอ้ยยินเสียงกันเนาะครับ โอ้ยไง นี่ครับพี่น้องตัวนึงครับผม นี่ครับพี่น้องเห็นไหม นี่ โอ้ ข้อต้มครับพี่น้อง หลายเติบแล้วครับ ครับพี่น้องตัวนึง ไทยพี่น้อง มียินเสียงเขาเต็มลงมานะครับ เห็นไหมพี่น้อง มียินเสียงมูอยู่ในทุ่งปุ๋ยนะครับเจ็ดมากครับพี่น้อง ตัวนึงพี่น้อง ไล่กับนี่นะครับว่าเอาพี่น้องเลย โอ้มันจะลืมพี่น้องหายเลยบวกนี่ อึ่งทองแล้วพี่น้องตัวนึงมันได้ยินเสียง กันห้องแล้วครับ มันตักเอาพี่น้องมันตักเอา โอ้ได้แล้วพี่น้อง โอ้อึ่งไข่พี่น้องพี่น้อง ครับผม นี่ยินเสียงกันห้องก็แล่นมานะครับ นี่ครับผม แมงเงาด้วยพี่น้อง หากินยามค่ำกลางคืนก็ระวังได้ป่ะพี่น้อง ตอดได้พี่น้องตอดครับ ไปไป สกอร์เปียนนะพี่น้อง ให้พี่น้องกลับบ้านมา เนี่ยพอสมควรนะครับพี่น้อง เครื่องถุงปุ๋ยครับ แต่ว่ามันท่านเลิกงานดีวะ ฮะ แต่ว่าน่ะ รถเฮาอยู่ไสเนี่ย รถเฮาอยู่พุ่นนั่นแม่นติ แม่มหลงทางแล้วครับพี่น้อง แม่มน่ะเวียนกันได้บักหลายไปแล้ว <laughs> เวียนได้ถุงปุ๋ยหนึ่งกันครับพี่น้อง มาครอบครัวหนึ่ง ยกครอบครัวมาเลย
ได้ป่ายูต้นมาสิบกว่าคู่
ฮะ อยู่ไส
ป่ายูบน
ตาย้อนน่ะ
ป่ายูเล็ก
เต มันกอดกันนี่สิในเวียน
เออ
โอ้ ผมไปเอาอยู่บ่วงนั่นผมไปบ่เป็นไอ้ตัว บัดนี้น้ำกำลังลดบัดนี้น้ำมันอันบกลงนะ เห็นแต่หัวโผล่เพเวอยู่บัด
เดินไปแล้วเดินกลับมาไงเพราะมันอยู่นี่ไง
เออ
ตอนเนี้ย
<laughs>
วนวนวนอยู่แค่นั้นมันมีอื่นกลับแล้ว
มันออกหลายอยู่ดิในเวียนอยู่นี่ ห้องเอาประท่านอึ่งวะ
เออมา ก็มาแต่หัววันเนาะ
เออ ห้องก็มาตะเวนก่อนหมู่อยู่ดิล่ะ
เออ
เออ เขามาก่อนหมู่เลยดิเนี่ย แต่ว่าสองไฟน่ะมันหลัดลงมาจากทางพุ่นบ้านเขาอยู่ไกลเนาะ
ไอ้นั่นมั้งพวกไอ้เล็กมั้ง
เออสองคนน่ะเล็กน้อย คนดิ ในเวียนเนี่ยกระสอบหนึ่งครับ โอ้ได้หลายอยู่ดิล่ะ โอ้ ผมก็ได้กระสอบหนึ่งกัน ตีมันไง
โอ้ยปากกระสอบก็เล็กโคตร
เป็นไง
โอ้หอดเดินยาง
เออเอาหอยอึ่งยางนี่พี่น้อง มันตัวใหญ่ไหมมันชวนใจไหม
โอ้ยอึ่งยางแบบนู้นเลยเยอะแยะไหน
เอออยู่นี่ก็หลายครับอีนี่อึ่งยาง
เออโอ้โห หมดแรงกันแต่ละ
ฮ่าฮ่า ทดแรง ไปพี่น้องกลับบ้านมาเลย โอ้เพิ่นจับอึ่งเนาะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องกลับบ้านมาเนี่ย คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้เนาะครับผมสวัสดีครับ